ผู้ใดวะคือนางเป็นเรื่องแต่ว่า ผู้ใดใส่กำไร ใส่น้องกำไร ใส่น้องกำไรไหนไหนอย่าลงลูกอย่าลงมันสิตก นั่งดีๆ ใส่ว่าน้องกำไรนี่บอก ใส่ว่าน้องกำไร น้องกำไรคือใส่ชุดสวยแท้มื้อนี้น้องกำไรหึ ใส่ชุดสวยจังเลย ชุดสวยจังเลย แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ลูก หึ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกหึ อมยิ้มแซ่บบ่ หึ
ดง
อร่อยไหม
มา
อร่อยมาก อร่อยมาก
เบ